ข้อที่2เนี่ย O เนี่ยเกิดจาก allele I กับ I ซึ่ง allele I เนี่ยมีแค่ของแม่ แต่ของพ่อไม่มี allele I ดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่ลูกจะเป็นเลือด O ดังนั้นคำตอบที่ถูกก็คือ
ทีมงานว่าไงครับข้อนี้คำตอบที่ถูกคือ
ที่กระดาษละ สวัสดีครับเพื่อนๆ
วันนี้เรามาเจอกับ
กัปตันบีมอีกแล้ว
กัปตันเจิ้นนะฮะ
แฮ่
โอ้โหเดี๋ยวก่อน นี่
ครับผม
คือลุคของกัปตันบีมในช่วงเวลาที่ไม่ได้ไปโรงเรียนแล้ว
คิดถึงชุดนี้มากเลย
วันนี้เราจะส่งกัปตันบีมมา test ข้อสอบหน่อย
ใช่มาประลองข้อสอบ
หน้าตาหน่อย
o-net ของเด็กดีครับผม
นี่ เดี๋ยวเห็นหน้าเห็นตาไม่ชัดพี่เตรียม face shield มาเดี๋ยวให้บีมใส่ face shield หน่อยโอเค
ใส่
ใส่แบบตลก
ไม่ถูกใจเหรอ
อันนี้คือวิชาแรกค่อยข้อสอบกี่โมง
วิชาแรกเป็นภาษาไทยครับผมสอบ 8 โมงถึง 10 โมงครับผม
ต้องบอกก่อนว่าเรามีสอบ2วันบีมก็ไปสอบมาแล้วใช่ไหม
ใช่ไปสอบมาแล้วเป็นสายวิชาก็คืออังกฤษสังคมแล้วก็เลขครับผมเกินก่อนเลยนะ
โอเค
o-net เนี่ยอย่างเช่นคณะแพทย์เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ในการสะสมคะแนนแต่จริงๆแล้วอ่ะมันสำคัญตรงที่มันเป็นเกณฑ์หลักเลยนะในการที่จะต้องยื่นเนี่ยต้องใช้เกณฑ์ o-net ถึง60โหสำหรับผมมันต้องแบบทำคะแนนให้เยอะสูงพอตัวเลย
คือถ้าสมมติว่าต่ำกว่า60
โอ้โหพี่ก็คือแบบคือจี๊ดอะเพราะว่าอย่างสามัญเนี้ยคือได้คะแนนเยอะเท่าไหร่แต่ถ้า o-net ต่ำกว่า60ก็คืออดยื่นเลยอดยื่นทันที
อ๋อ โอเคอย่างนั้นคือวันนี้ก็ถือว่าก็เป็นข้อดีที่ได้มาลองก่อน่
ใช เราจะได้มาลองข้อสอบมาฝึกข้อสอบด้วยเพราะว่าพอถึงวันจริงเราจะได้ไม่ตื่นแล้วก็จะได้ไม่พลาดด้วยครับผม
พรุ่งนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้มีสอบ GAT PAT ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เพื่อนๆดูเทปนี้แล้วพรุ่งนี้ไปสอบก็จะได้เป็นการ recheck อีกทีนึงว่าต้องเตรียมความพร้อมยังไง
ใช่แล้วนะฮะ
อย่างนั้นเดี๋ยวเกริ่นคร่าวๆก่อนแล้วกันวันนี้เขาต้องมีกฎระเบียบยังไงบ้างครับ
กฎระเบียบอย่างแรกเลยก็คือใส่ชุดนักเรียนใส่ชุดสุภาพก็ได้ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ แมสหน้ากากอนามัยนั่นเองอย่างที่สองก็คือ บัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองแล้วก็อุปกรณ์ในการเขียนก็พวกดินสอ 2B ถ้าหมูดินสอแบบว่าไม่มีคุณภาพไงหรือแบบมันหักง่ายมันก็จะแบบมีอุปสรรคกับเราเงี้ยอย่างลบก็ต้องลองลบแบบว่าลบแล้วลบง่ายคือลบเนี่ยลบแล้วต้องออกเลย
โชว์เพื่อนๆเลยดีกว่าเห็นสะพายกระเป๋ามาบีมพกอะไรไปบ้างครับนะเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวให้ดู
กล่องดินสอใช่ไหม
ไหนๆเพื่อนๆได้เห็นภาพแต่นี่คือเวลาเข้าไปจริงๆก็คือจะเข้าไปเอาไปไม่ได้ใช่ไหม
เข้าห้องไปก็จะหยิบได้แค่ยางลบ
สอบปากกายังลบ
แล้วก็อันนี้ดินสอ 2B นะฮะแล้วก็ปากกานั่นเอง
แล้วนอกจากนั้นมีอะไรบ้างในกระเป๋า
ก็อย่างผมก็จะมีเผื่อแบบยาแก้ปวดด้วย
เอ้ยจริงเหรอ
ถ้าบางทีมันปวดคอปวดหัวเราก็ต้องกินกันไว้
แล้วก็มีกบเหลา
มีกบเหลาด้วยครับผมก็พกไว้ติดตัว
ก็คือ เป็นชุดที่เราเตรียมตัวไปสอบก็จะเป็นกระเป๋าอย่างนี้
ใช่แล้ว
บีมก็จะพกง่ายๆนะ
ใช่แล้ว
แล้วนอกจากนั้นต้อง
เข้าห้องสอบเนี่ยขาดไม่ได้ก็คือนาฬิกานั่นเองเพราะว่าเวลาเราบริหารเวลาทำโจทย์คือมันต้องสำคัญแบบมากๆสำคัญมากจริงๆให้ใช้แค่เฉพาะดูเวลาเท่านั้นจริงๆเป็นเข็มมากเถอะพกเข็มไปเลยผม
ถ้าอุ่นใจก็คือเป็นเข็มปลอดภัยสุด เข็มฉีดยาใช่ไหม
แฮ่ เข็มนาฬิกาเข็มเนี้ยอย่างต่อไปก็คือก็ห้ามเข้าเกิน30นาทีก็คือเขาเผื่อให้แล้วล่ะถ้าสมมติมาสายอะไรเงี้ยก็ไม่ควรเกิน30นาทีละอย่างสุดท้ายก็นี่
สำคัญเลย
สำคัญเลย
จริงๆข้อนี้นี่เป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิต <laughs> หรือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่แบบเราต้องยึดไว้นะอย่าทุจริตนะครับต้องมีความซื่อสัตย์อ่ะน่าจะใกล้เวลาแล้วมั้ง
ซื่อสัตย์ ใช่ ใช่
เดี๋ยวพาบีมไปส่งที่ห้องสอบเนาะแล้วก็เดี๋ยวออกมาเนี่ยเราจะต้องมา test กันหน่อยว่าระดับบีมเนี่ย ข้อสอบ Pre Admission ของ o-net เนี่ยจะกินบีมได้ขนาดไหนนะฮะ
โอ้ยผมจะกินหรือผมจะโดนกินนะ
เดี๋ยวเขาน่าจะให้ข้อสอบออกมามั้งใช่ไหม
ให้เขาสอบมา
โอเคเดี๋ยวเรามา test กันว่ากัปตันบีมเราจะได้ขนาดไหนนะฮะไป
อย่างสุดท้ายแป๊บนึง
ตอนนี้เขาก็เรียกแล้วใช่ไหม
เรียกแล้ว
อ่ะบีม lip sync หน่อย lip sync หน่อย
ฮะ
บีมสอบตึกไหนครับ
ตึกสี่ครับ
ตึกสี่ก็คือฝั่งนู้น
นู่น
เป็นไงบ้างครับความมั่นใจในวันนี้
ถามว่าคิดว่าน่าจะได้คะแนนเป็นไงเหรอ
อืม
ก็โหก็คงประมาณนึงเลยนะ
อืม
ผมก็มีความมั่นใจแบบพอตัวว่าเราสามารถแบบทำข้อสอบได้แล้วก็เตรียมตัวมาเนี่ยเราก็น่าจะทำสิ่งที่เราเตรียมตัวมาได้
โอเค
ใช่ น่าจะขึ้นตึก
ห้องนี้ปะ
ใช่ห้อง
อ๋อโอเค
424ใช่แล้วเตรียมพวกดินสอปากกา
อ่ะ อืม
ครับผมแล้วก็บัตรประชาชน
อืม
แมสด้วย
โอเคบีมขอให้โชคดีครับ
ครับผม
ให้ผู้เข้าสอบลงมือทำแบบทดสอบ หมดเวลาทำแบบทดสอบ
ตอนนี้เราก็ สอบเรียบร้อยเป็นไงบ้างครับบีมสนามที่สภาพอากาศเป็นไง
เรียบร้อย ครับ อากาศดีมากครับ
มันจะเป็นห้องพัดลมใช่ไหม
ใช่
แต่ในสถานการณ์จริงเราก็ต้องเจอตามโรงเรียนส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ใช่ใช่ แบบนี้แหละ
อ่ะเป็นไงบ้างข้อสอบยากง่ายอะไรยังไง
สำหรับข้อสอบ o-net เด็กดีก็ยากใช้ได้กำลังดีเลยนะเพราะว่า
อืม อืม
ผมก็เหมือนได้ทวนจุดต่างๆด้วยที่เรายังพลาดหรือยังจำไม่ได้เราก็ต้องกลับไปทวนเพิ่มรวมถึงข้อที่เราทำได้แล้วเนี่ยเราก็เหมือนมารีวิวทบทวนให้มันแม่นขึ้นด้วยครับผม
อืม อืม อืมอ่ะให้พูดตรงนี้เลยก่อนคะแนนจะออกคิดว่าวันนี้เราน่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ครับคาดว่า
โห ไม่พูดเลยเหรอ
ยกตัวอย่างวันนี้ก็ได้
คือวิทย์เนี่ยพี่มันจะมีผสมของฟิสิกส์เคมีชีวะแล้วก็พวกดาราศาสตร์ธรณีด้วยซึ่งดาราศาสตร์ธรณีผมก็ไม่ได้อ่านมาเหมือนกัน part ธรณีดาราศาสตร์น่าจะหลุดพวก
อืม อืม อืม
part ฟิสิกส์เคมีน่าจะเก็บ
อืม
น่าจะได้ประมาณ70 up คิดว่างั้น
อืม
ครับผม
โอเคเดี๋ยววันที่ประกาศคะแนนเดี๋ยวให้มาโพสที่แฟนเพจ รายการนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ community <laughs> ก็คือให้เพื่อนๆตามผลเนี่ยติดตามผลจะได้ตรงตามที่เราวันนี้หรือเปล่า แล้วเป็นไงบ้างครับ ประสบการณ์จากที่ได้มาสอบวันนี้ มี trick อะไรไหมฮะที่เพื่อนๆแบบน้องๆได้เอาไปใช้
ทริคแนะนำนะพี่ก็เวลาเข้าห้องสอบเนี่ยอย่างแรกก็คืออย่าลืมนาฬิกาเพราะว่าอย่างช่วงผมทำข้อสอบเนี่ยนาฬิกานี่คือไม่ควรพลาดเพราะว่าผมจะใช้เวลาดูในการแบ่งเวลาทำโจทย์แต่ละข้อเสมอเราทำต้องได้กี่ข้อละในเวลาณเท่านี้อย่างนี้
อืม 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 อืม
รวมถึงเวลาผลข้อสอบด้วยเราก็ต้องเช็คด้วยนะว่าผลตรงถูกข้อหรือเปล่าบัตรประชาชนอย่าลืมด้วยดูเวลาห้องสอบดีๆแล้วก็เลขห้องสอบเนี่ยผมก็เคยเห็นเพื่อนมีประสบการณ์หลายๆคนที่เห็นเลขห้องผิดเนี่ยแล้วไปห้องผิดเนี่ยมันก็จะ
อืม
fail ใจมันก็จะ
อืม
fail เราก็ต้องดูดีๆรอบคอบดีๆครับผมรวมถึงอุปกรณ์ด้วยอุปกรณ์มีความสำคัญมากเพราะว่าเวลาเราจะฝนอะไรเงี้ยมันมีผลต่อเวลาเราเสมอ
อืม
ถ้าเรามีอุปกรณ์ที่ดีมันก็ ช่วยเราประหยัดเวลาในการทำโจทย์มากขึ้นรวมถึงยางลบด้วยเวลาลบเนี่ยมันก็จะไม่มีขี้ยางลบเงี้ยถ้าสมมติว่าเราต้องมาเสียเวลาปัดเนี่ยมันก็แบบเป็นอุปสรรคเราอย่างนี้ต้องขอบคุณ Faber-Castell ด้วยนะครับที่ส่งอุปกรณ์ดีๆมาให้ผมได้ลองใช้สนับสนุนรายการเรานานๆนะครับ
อ่ะโอเค น้องๆก็ได้รู้ถึงเรื่องของข้อควรระวังแล้ว เดี๋ยวให้บีมลองยกตัวอย่างข้อสอบ
ถ้าให้ยกตัวอย่างสักข้อ2ข้อเป็นชีวะดีกว่า
อ่ะน้องๆมีข้อสอบดูตามไปด้วยนะครับ
ก็
ข้อที่
ข้อที่ 8 ระบบเลือด ABO ถูกควบคุมโดยยีนที่มีอัลลีล3แบบก็คือ
อืม
A B แล้วก็ I ก็จะมีตารางการตกตะกอนมาให้ว่าทดสอบในห้องแลบมันเป็นยังไงอย่างเช่นถ้าเป็นของสามีตกตะกอนของ
อืม
A นะ anti A ของ anti B ด้วยแต่ของ RH ไม่ตกตะกอนโจทย์เนี่ยก็ถามไปว่าเด็กคนไหนเป็นบุตรก็คือเขาจะมีเด็กมาให้3คนแล้วเขาจะให้เราเช็คว่า3คนนี้คนไหนอ่ะเป็นลูกของ2คนนี้โดยการเช็คจากหมู่เลือดนั่นเอง
อันนี้บีมตอบว่าอะไรครับ
ผมตอบข้อ1เด็กคนที่1 เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรา
อืม
list ออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าสามีเนี่ยตกตะกอนทั้ง A ทั้ง B แปลว่าเขาเป็นกรุ๊ปเลือด AB แล้วก็อย่างภรรยาเนี่ยไม่ตกตะกอนของ AB เลยแปลว่าเป็นหมู่เลือด O เราก็ต้องมาเช็คที่เด็ก3คนละ
อืม
ว่าเป็นยังไงอย่างของเด็กคนที่1ก็จะเป็น B เพราะว่าตกตะกอนที่ B เด็กคนที่2ไม่ตกตะกอนเลยแปลว่าเป็นหมู่ O เด็กคนที่3เนี่ยตกตะกอนทั้ง
อืม
A ทั้ง B เลยแปลว่า หมู่เลือด AB
อืม
ซึ่งถ้าเราดูจากพันธุกรรมเนี่ยจะรู้ว่าหมู่ AB เนี่ยเป็นคู่กับ O เนี่ยครับก็คือต้องมาจาก A หรือ O เนี่ยอย่างน้อย1ยีน ซึ่งถ้าเป็น AB เนี่ยมันมีเฉพาะของพ่อแต่ของแม่มันไม่มี
อืม
AB มาผสมดังนั้นอ่ะเป็นไปไม่ได้อย่างข้อที่2เนี่ย
อืม
O เนี่ยเกิดจาก อัลลีล I กับ I
อืม
ซึ่งอัลลีล I เนี่ยมีแค่ของแม่แต่ของพ่อไม่มีอัลลีล I ดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะลูกจะเป็นกรุ๊ปเลือด O คำตอบที่ถูกก็คือกรุ๊ปเลือด B ครับเพราะว่า อย่างของแม่เนี่ยเป็น I ของพ่อเนี่ยเป็น B ถ้าสมมติมาผสมกันก็จะเป็น B B จะข่ม I ครับ
อืมทีมงานว่าไงครับ ข้อนี้คำตอบที่ถูกคือ อ๋อ
ที่
ได้กระดาษแล้ว
1ครับผม
อุ้ย ดีใจ
อ่ะอีกข้อหนึ่ง
เคมีแล้วกันข้อ15เกี่ยวกับโพลิเมอร์นั่นเองโครงสร้างโพลิเมอร์เขาถามว่าโครงสร้างโพลิเมอร์ชนิดใดเนี่ยมีความหนาแน่นมากที่สุดและก็ชนิดใดเนี่ยเกิด polymerization แบบควบแน่นถ้าเราดูจาก choice อย่างเงี้ยเราก็จะพบว่ามันจะมีโซ่ตรงโซ่กิ่งร่างแหใช่ปะซึ่งถ้าเราจำได้เนี่ยจากหลักสูตรก็คือเขาจะบอกอยู่แล้วว่าโพลิเมอร์ที่มีความหนาแน่นก็คือมันต้องแบนๆแล้วก็ต้องซ้อนทับกันได้เยอะซึ่งก็ต้องเป็นเส้นตรงนั่นเองครับก็จะมีตอบได้ข้อ1กับข้อ4แล้วก็ต้องมาเช็คข้อที่2ต่อข้างหลังเขาถามว่าโพลิเมอร์ชนิดไหนเนี่ยเกิดจากการควบแน่นแล้วก็ต้องมาเช็คจาก2ข้อนี้ละข้อ1กับข้อ4ว่าอันไหนเป็นซึ่งมันจะมีไนลอน66กับ
อืม
พอลิไวนิลคลอไรด์ถ้าเป็นพอลิไวนิลคลอไรด์เนี่ยมันจะเป็นโพลิเมอร์ซ้ำๆต่อกันโดยที่เป็นจากการเติม
อืม อืม
คาร์บอนต่อคาร์บอนซึ่งไม่ใช่ควบแน่นฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องตัดออกก็จะเหลือข้อ1นั่นเองครับตอบข้อ 1เพราะว่าไนลอนเนี่ยเกิดจากการควบแน่นน้ำออก
อืม อืม
ระหว่างหมู่คาร์บอกซิลิกกับหมู่อะมีนก็จะเกิดเป็นแอมไมด์นั่นเองครับเป็นไนลอน66
อ่ะทีมงานว่าไงครับข้อนี้
และคำตอบที่ตอบมา นั่นก็คือ ถูกต้องนะครับ
อ่ะโอเคบีมน่าจะได้เต็มแล้วมั้งคะแนน
โอ้ไม่อะ
โอเคครั้งหน้าเจอสนามสอบจริงหลังสอบเดี๋ยวเรามาไลฟ์มาดูว่าแบบแต่ละคนคำตอบจะเหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆติดตามโอเค วันนี้น้องๆที่ดูก็น่าจะได้ทริคอะไรจากกัปตันบีมไปสำหรับพรุ่งนี้ความพร้อมถึงไหนแล้ว
สัปดาห์พรุ่งนี้ก็สนามสอบแรกก็คือสนาม GAT PAT นั่นเองก็พร้อมประมาณนึงนะแต่ว่าคือของผมอ่ะไม่ได้ใช้สนาม GAT PAT ไงแต่ก็เตรียมตัวไปทำข้อสอบเก่าไปด้วยประมาณนึง
ลงอะไรบ้างครับบีม
GAT PAT 1แล้วก็ PAT 2ครับ
ตอนที่ประกาศคะแนนมาดูกันว่ากัปตันบีมนี่ที่ไม่ได้เน้นเท่าไหร่ <laughs> จะได้คะแนนเท่าไหร่เดี๋ยวพร้อมๆเพื่อนๆอีก3คนด้วย
<laughs> ใช่แล้ว
ก็ให้น้องๆติดตามช่องเด็กดีTCAS Reality ของเราไว้แล้วกัน โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย